สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP สนามที่ สอง ปอร์ติเมาประเทศโปรตุเกสครับ ผลการแข่งขันปรากฏว่า มาตินนำม้วนเดียวจบครับ คว้าโพเดียมอันดับที่ หนึ่ง ส่วนอันดับ สอง เป็นของเอเนียบาสเตนินีและอันดับ สาม นี่สุดเซอร์ไพรส์ครับ The Baby Shark rookie น้องใหม่ เปโดร อคอสตาครับสำหรับสนามนี้มีดราม่าเกิดขึ้นครับ ระหว่างมาร์ค มาร์เกซและบัญญายา ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของดราม่า ผมขอมาไล่เรียงอันดับ grid start ก่อนเริ่มการแข่งขันก่อนนะครับสำหรับ grid start ที่ หนึ่ง เป็นของเอเนียบาสเตนินีอันดับที่ สอง เป็นของบินยาเลส อันดับที่ สาม เป็นของมาติน สี่ บัญญายา ห้า มิลเลอร์ หก เบนเชกกี้ เจ็ด อคอสตา แปด มาร์ค มาเกรส เก้า ฟาบิโอ กัวตาราโร สิบ แบดเบนเดอร์ สิบเอ็ด อเล็กลิน สิบสอง อเล็ก มาเกรส สิบสาม อเล็ก เอสปากาโล สิบสี่ ดิจินัน อันโตนิโอ สิบห้า มิเกล โอลิเวล่า สิบหก ลาอู เฟอร์นันเดส สิบเจ็ด ฟานโก โมบิเดลี่ สิบแปด อกุสโต เฟอร์นันเดส สิบเก้า โยฮัน ซาโก ยี่สิบ โจอันเมีย ยี่สิบเอ็ด ทาคาอากิ นาคากามิ และ grid start อันดับสุดท้ายอันดับที่ ยี่สิบสอง เป็นของลูก้า มารินีครับ รูปภาพประกอบไม่ค่อยชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ เริ่มสตาร์ทออกมาเป็นทางฝั่งของคอเก้มาตินครับ ที่หาโอกาสและจังหวะแซงขึ้นมาเป็นผู้นำได้ครับ และหลังจากนั้นมาร์ค มาเกรสและบัญญาก็กำลังแย่งชิงเอาอันดับที่ดีที่สุดให้ได้ ต้องบอกไว้เลยก่อนว่าสองคู่นี้ฟัดกันตั้งแต่เริ่มเกมครับ ก่อนที่จะเกิดเรื่องดราม่าขึ้น และหลังจากนั้นคนที่ล้มคนแรกก็เป็นมอร์บิเดลี่ ล้มในรอบที่ ยี่สิบห้า ครับ และตามมาด้วยอเล็กมาเกสล้มในรอบที่ ยี่สิบสี่ ครับ และในรอบที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นทางฝั่งลาอูเฟอร์นันเดสครับ ได้ล้มออกไป ต่อมานะครับ ทางเปโดร อคอสตาทำ fastest lap และแซงมาร์ค มาเกรสขึ้นไป สองคู่นี้เขาแซงกันตั้งแต่สนามแรกที่กาตาร์แล้วครับ ต้องขอชมทางเปโดร อคอสตามากๆครับ เป็นเด็กที่ไม่กลัวใครมากๆ และไม่สนว่าคนข้างหน้าจะเป็นใคร เขาขี่แบบมีความมั่นใจมากๆครับ และยังไม่พอแค่นั้นนะครับ ทางเปโดร อคอสตาหาโอกาสแซงฟรานเชสโก บัญญายาจนได้ครับ และหลังจากเปโดร อคอสตาแซงฟรานเชสโก บัญญายาลงไปได้แล้ว ทางฟรานเชสโก บัญญายาก็เสียจังหวะและถอยลงไปทำให้มีโอกาสที่มาร์ค มาเกรสขึ้นมาสู้ฟัดกับฟรานเชสโก บัญญายาจนเกิดจังหวะดราม่าขึ้นครับ จังหวะดราม่าเกิดขึ้นจาก Francesco Bagnaia ความเร็วตก และทำให้ Marc Marquez แซงขึ้นไป จากนั้น Marc Marquez บานออกไปเล็กน้อยครับ ทำให้ Francesco Bagnaia เห็นโอกาสที่จะแซงขึ้นไป และจากนั้น Francesco Bagnaia ก็แซงขึ้นไปครับ จากนั้น Marc Marquez พยายามจะขี่เข้ามาในลายเดิม ทำให้ทาง Francesco Bagnaia ที่กำลังจะแซงนั้นเกิดการชนกันขึ้น และทำให้พับลงไปทั้งคู่ครับ จากเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นภาพของจีจี้ที่กำลังหัวเสียครับ พอล้มลงไปแล้ว Marc Marquez ก็รีบกลับไปนำเอารถมาแข่งต่อครับ ส่วน Francesco Bagnaia นั้นไม่สามารถแข่งต่อได้ครับ และมาถึงอีกจังหวะหนึ่งที่น่าเสียดายมากครับ เป็นทางฝั่งของมาวลิก บิยาเลส ที่กำลังจะได้ขึ้นโพเดียมแล้ว แต่ก็ถูกทางรถแข่งดับฝัน รถแข่งเกิดมีปัญหาครับ ทำให้บินยาเลสนั้นความเร็วตก และหลุดไปอยู่ในแท็กสีเขียว เกิดอาการลื่นและสะบัดล้มลงไปครับ จากเหตุการณ์ที่มาวลิกล้มลงไป ทำให้เปโดร อคอสตาได้โพเดียมครับ และผลสรุปเรื่องของ Marc Marquez กับบัญญาย่าที่มีดราม่าเกิดขึ้น ตอนนี้ทางฝั่งผู้จัดกำลังตรวจสอบและพิจารณาหาผลสรุปครับ หากมีผลสรุปออกมาแล้วว่าใครผิดใครถูก เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ